สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับวิธีการเติมทรายในถังกรองทรายครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในชุดประกอบ complete set หรือซื้อถังเดี่ยวๆไปจะไม่ได้เททรายไปด้วยนะครับเพราะทรายมันมีน้ำหนักเวลาใส่เข้าไปแล้วก็ยกลำบากครับทรายก็จะแยกเป็นถุงเป็นถุงไปวันนี้โชว์เป็นของ Laswim นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเลยนะครับตามขั้นตอนเลยครับอันดับแรกก็คลายตัวแคมรัดตัวนี้ออกมันจะมีตัว แคมรัดตรงนี้นะครับ ก็ แยกออกครับ หลังจากนั้นก็ยก multiport valve ออกเนี่ยเจ้านี้เขาเรียก multiport นะยกออก หมุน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  จากนั้นก็ใส่ตัวฝาครอบนะตัวพลาสติกใสๆเนี่ยเขาจะมีมาให้ด้วยนะ ถ้าในชุดไม่มีไปด้วยไม่ยากครับหาอะไรก็ได้เป็นฝาครอบ PVC หรืออะไรก็ได้ที่มันสวมเข้ามาตรงนี้ได้ครับครอบไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราเททรายมันไหลเข้าไปในท่อตัวนี้เท่านั้นเองครับแต่ถ้ามีตัวนี้ก็ตัวแกนกลางก็จะตรงดีนะครับเวลาเราเติมทรายครับแนะนำให้ใส่ทรายที่เป็น ทรายหยาบก่อนนะ ลง ใส่ทรายหยาบลงในถังก่อนปกติจะใส่ไปให้2แบบนะครับลูกค้าบางคนต้องการละเอียดอย่างเดียวก็ใส่ละเอียดอย่างเดียวได้แต่ว่าถ้าเป็นถังรุ่นนี้แนะนำให้ใช้ทรายหยาบก่อนคุณภาพการกรองก็จะดีครับลดปัญหาการทรายที่หลุดเข้าสระใส่ทรายหยาบก่อนปกติปริมาณทรายจะมีบอกอยู่ข้างถังนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้26นิ้วนะครับมันจะเขียนบอกว่า sand weight นะครับกี่กิโลนะครับมาดูตัวนี้170โลครับปกติทรายที่ขายอยู่ทั่วไปเนี่ยถุงกระสอบหนึ่งประมาณ50กิโลนะครับก็เติมเข้าไปประมาณ3ถุงครึ่งนะแต่ถ้าไม่มีอะไรตวงที่ชัดเจนว่า170กิโลมาถ้าเราคำนวณง่ายๆก็ประมาณ 80% ของถังก็ได้นะครับเติมเข้ามาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้ครับแล้วเราก็เติมทรายลงไปนะครับเป็นทรายหยาบก่อนนะอันนี้ทดลองให้ดูเฉยๆจากนั้นเราก็ใส่ทรายละเอียดลงไปจากนั้นก็จะเป็นคิวทรายละเอียดนะครับก็ใส่ทรายละเอียดลงไปที่ให้ไปมากน้อยเท่าไหร่ครับปริมาณใส่ทรายละเอียดมากก็จะใสดีครับใส่ทรายหยาบมากก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ทรายหยาบเยอะๆ flow rate ก็จะดีกรองตันช้าสูตรในการคิดแบบง่ายๆครับสูตรของ WinwinPool เราใช้ในประมาณ3 ต่อ 1นะประมาณการเอาไม่มีเป๊ะอันนี้จากประสบการณ์นะครับฝรั่งมังค่าก็ไม่ได้บอกชัดเจนหรอกเอาว่าได้ทั้งใสแล้วก็ลดปัญหาการทรายหลุดต่างๆ flow rate ดีด้วยครับแล้วเราก็เติมทรายละเอียดลงไปนะครับสมมุติว่าเราเติมเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ถอดตัวนี้ออกถอดฝาครอบออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวนี้นิดนึงครับอย่าให้เม็ดทรายอะไรต่างๆมันติดนะฮะเวลาขัน หัว multiport เข้าไปน้ำจะได้ไม่รั่วซึมที่คอถังนะครับเช็คดู O-ring นิดนึงครับ O-ring ที่มาจากโรงงานโอเคไหมบางทีมันมาโอเคแล้วบางยี่ห้อ O-ring จะไม่แบนแบบนี้บางยี่ห้อจะเป็น O-ring กลม เวลาที่เราถอดเข้าถอดออก เวลาที่ใส่เข้าไปใหม่ O-ring มันอาจจะปิ้นได้นะครับ เวลาที่สวมเข้าไปใหม่มันอาจจะพอ O-ring มันปิ้นมันผิดรูปครับ มันก็เกิดการน้ำรั่วซึมได้ เพราะฉะนั้นตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะใส่ multiport valve เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ multiport valve เข้าไปเลยครับ ใส่ลงไปครับ กดลงไป หลังจากนี้เราก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ตึงมือ เติมเสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะเปิดนะครับ น้ำเข้าสระเราต้องล้างทรายก่อน การล้างทรายก็คือการล้าง backwash นั่นเองครับ โดยการปรับก้าน multiport valve ครับ ไปที่ตำแหน่งหมายเลข2ครับตำแหน่ง backwash ครับ หมายเลข2ก่อนที่จะปรับ multiport valve กดด้าม multiport valve ลงก่อนทุกครั้งครับ แล้วก็โยกนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปเลยครับ ไปที่หมายเลข2ครับ เสร็จเรียบร้อย ก็เปิดสวิตช์ปั๊มกรองครับไปที่ manual นะครับ ปรับไปที่ manual ปั๊มนะครับก็จะทำงานนะครับ ดันนะครับ น้ำดันทรายตำแหน่ง backwash นะครับ น้ำจะเข้าตามท่อแกนกลางนะครับ สีขาวลงไปสู่ท่อ strainer ด้านล่าง แล้วก็ดันหน้าทรายขึ้นมาครับ น้ำทรายที่มีตะกอนนะครับ สกปรกมีฝุ่นเล็กๆครับ ก็จะหลุดออกที่กระป๋อแก้วใสๆตัวนี้ sight glass ตัวนี้ครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการล้างทรายก็จนกว่าที่กระป๋อแก้วตัวนี้ครับจะใสนะครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับในการล้างครั้งแรก เสร็จสรรพเรียบร้อยน้ำใสเสร็จก็โยก multiport valve ครับไปที่ตำแหน่งหมายเลข3นะครับ หมายเลข3ตัวนี้คือตำแหน่ง rinse เป็นการล้างเร็วครับ เป็นการล้างปรับหน้าทราย แล้วก็เปิด manual ปั๊มอีกครั้งหนึ่งพอเราเปิดปั๊มครับน้ำนะครับก็จะไหลออกท่อน้ำทิ้งนะครับ ใช้เวลาสั้นๆประมาณครึ่งนาทีก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดปั๊ม ปิดปั๊มเสร็จก็ โยก multiport valve มาที่ตำแหน่งฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์หมายเลข1นี่นะครับ คือตำแหน่งที่ใช้งานปกติ เท่านี้ก็สามารถเปิดปั๊มทดลองระบบเลยนะครับ วันนี้ครับมีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับการเติมทรายในถังกรองทรายครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ วันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ